สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ของครูทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเรื่องการหา factorial จำได้ไหมเอ่ย ที่คุณครูให้หนูจดตัวอย่างที่ หนึ่ง ตัวอย่างที่ สอง ตัวอย่างที่ สาม ลงไปนะคะ แล้วคุณครูบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำใบงานเรื่อง factorial กันนะคะ ซึ่งใบงานนี้มันจะนำความรู้เดิมจากครั้งที่แล้วนะคะ มาใช้ในการทำใบงานชิ้นนี้นะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งจะมีทั้งหมด ห้า ข้อย่อยนะคะ แบบนี้ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ เราจะทำไปพร้อมกันนะ อย่างแรกหนูยังไม่ต้องจดให้หนูดูก่อนว่า วิธีการทำมันคืออะไร แล้วตอนท้ายคุณครูจะบอกว่าให้หนูจดอะไรแล้วส่งนะคะ ระหว่างนี้ให้เราดูก่อนนะ อย่างข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า จงเขียนผลคูณต่อไปนี้ให้อยู่ในรูป factorial อ่ะ เริ่มจาก หนึ่งจุดหนึ่ง เลย หนึ่งจุดหนึ่ง เขาบอกว่า สิบห้าคูณสิบสี่คูณสิบสาม คูณไปเรื่อยๆจนถึงคูณสามคูณสองคูณหนึ่ง มันก็คือ สิบห้า แฟกนะคะ อ่ะ ต่อมา หนึ่งจุดสอง ห้าคูณหกคูณเจ็ดคูณแปด ถ้าเรากลับกันมันก็จะเป็น แปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้า ถูกไหมลูก ทีนี้เขาบอกว่าให้เขียนอยู่ในรูป factorial จำครั้งที่แล้วได้ไหม อ่ะ แปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่ factorial เวลาคูณคูณแค่ตัวเศษได้ไหม ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ แปด แฟกส่วนด้วย สี่ แฟกนะคะ ทำไมไล่ไปถึงตัวเลขสี่จำได้ไหม เพราะว่า เอ่อ สี่มันน้อยกว่า ห้า ตัวที่เขากำหนดมานะคะ อยู่ หนึ่ง เราเลยใช้ตัวนี้ ข้อ หนึ่งจุดสาม เหมือนกันไหม เหมือนกันเลย ยี่สิบคูณสิบเก้าคูณสิบแปด ก็คูณ สิบเจ็ด แฟก คูณทั้งเศษและส่วน มันก็จะได้ รูป มันก็จะได้สิ่งที่อยู่ในรูป factorial ตามที่โจทย์ต้องการนะคะ อ่ะ ต่อไป ข้อ หนึ่งจุดสี่ มันเป็น มันเป็นตัว n อย่างที่คุณครูบอกว่า factorial เวลาเราเขียนมันจะลดลงทีละหนึ่ง หรือไม่มันก็จะเพิ่มทีละหนึ่ง เห็นไหมลูก เราสามารถเขียน เออกลับหน้าสลับที่กันได้ เพราะว่ามันเป็นการคูณนะคะ ทีนี้ n คูณ n บวกหนึ่งคูณ n บวกสองคูณ n บวกสาม เวลาคูณอย่าลืมใส่วงเล็บให้เขาด้วยนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะผิด พอเท่ากับเราก็เรียงจากมากไปน้อย คือมันเริ่มจาก n บวกสาม ลดลงทีละหนึ่งก็ n บวกสอง n บวกหนึ่ง n แล้วก็ n ลบหนึ่ง factorial ทำไมถึงเป็น n ลบหนึ่ง factorial เพราะว่าเราเอาตัวที่มันน้อยกว่าตัวที่น้อยที่สุดที่เขาให้มาไปหนึ่งใช่ไหม ตัวที่น้อยที่สุดที่โจทย์ให้มาคือ n ตัวที่น้อยกว่า n อยู่หนึ่งก็คือ n ลบหนึ่ง factorial ใส่ fact ทางล่างและบนนะคะ ก็จะได้ n บวกสาม fact ส่วน n ลบหนึ่ง fact ตัวบนรู้ได้ไงว่าได้ n บวกสาม ดูตัวที่มากที่สุดนะคะ มันคือ n บวกสาม แล้วก็ factorial ส่วนด้วย n ลบหนึ่ง แล้วก็ factorial นะคะ อ่ะ หนึ่งจุดห้า n คูณ n ลบหนึ่ง คูณ n ลบสอง คูณไปเรื่อยๆจนถึง n ลบ k ลบหนึ่ง ทีนี้เขาไล่เรามาให้เราแล้ว คือ n แล้วก็ n ลบหนึ่ง คือมันน้อยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ข้อนี้เราก็ไล่ตามเขาไป ตัวที่น้อยที่สุดของเขาคือ n ลบ k ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวที่น้อยกว่าที่เราจะใส่แฟกก็คือ n ลบ k ลบสอง ใส่ทั้งเศษและส่วนเราก็จะได้อยู่ในรูป factorial ออกมานะคะ ข้อ หนึ่งจุดห้า ตามทันไหมคะ ถ้าไม่ทันมีคำถามถามอาจารย์ได้อย่างที่บอก แต่ถ้าอยากดูซ้ำวิดีโอมันดูซ้ำได้นะคะ เราสามารถเอ่อย้อนไปข้างหน้าย้อนไปข้างหลังได้นะคะ ทีนี้อ่ะ หนึ่งจุดห้า ผ่านไปแล้ว ข้อสอง เขาบอกจงเขียนจำนวนในข้อต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปซึ่งไม่มี factorial ไม่มี factorial แล้วนะ อ่ะ สองจุดหนึ่ง โจทย์บอกว่า n บวกสองวงเล็บ factorial แล้วก็ n factorial ง่ายๆตามสไตล์เรากระจายก่อน เวลากระจายมันจะลดลงทีละหนึ่งใช่ไหมลูก n บวกสอง factorial กระจายเลย ดูตรงวิธีทำนะคะ มันจะได้ n บวกสอง ลดลงไปหนึ่งก็คือ n บวกหนึ่ง แล้วก็ n factorial ทำไมกระจายมาถึงแค่ n factorial เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะได้ตัดตัวเศษกับตัวส่วนออกได้ factorial มันก็จะหายไปนะคะ อ่ะ ต่อมา สองจุดสอง n factorial ส่วนด้วย n ลบหนึ่ง factorial กระจายเหมือนเดิมเลย n factorial กระจายเป็น n คูณกับ n ลบหนึ่ง factorial ตัดกันเหลือ n เดียวนะคะ ข้อนี้ อ่ะ ต่อมา สองจุดสาม เราจะกระจายยังไงดี สองจุดสาม นะคะ หนูดูง่ายๆ หนูดูตัวล่างกับตัวบน ตัวไหนมันมากกว่ากัน ตัวไหนมากกว่ากัน สอง สอง เค ลบสาม กับ สอง เค ลบหก อะไรมากกว่ากัน สอง เค ลบสาม ต้องมากกว่า ถูกไหมลูก เพราะมันลบไปแค่สามอ่ะ แต่ไอตัวล่างมันลบไปตั้งหก เพราะฉะนั้นเราก็กระจาย สอง เค ลบสาม ลดลงไปหนึ่งก็คือ สอง เค ลบสี่ สอง เค ลบห้า สอง เค ลบหก ตัดได้ยัง ตัดได้แล้วนะคะ ดูดีๆ ตรงตอนที่มันเป็นเครื่องหมายลบ สอง เค ลบสาม กับ สอง เค ลบหก อะไรมันมากกว่ากัน ก็ต้อง สอง เค ลบสาม เพราะว่า สอง เค มันลบไปแค่สาม แต่ไอตัวล่าง สอง เค มันลบไปทำไม ต้องหก เพราะฉะนั้น ไอตัวบนมันมากกว่า เราก็กระจายตัวบนให้มันเท่าตัวล่างนะคะ ตอนแรกมันเป็น สอง เค ลบสาม ลดลงไปหนึ่งก็คือ สอง เค ลบสี่ สอง เค ลบห้า และก็ สอง เค ลบหก นะคะ factorial ตัดกัน ก็จะได้คำตอบออกมานะคะ อ่ะ ข้อสาม เขาบอกว่า จงหาค่าของ n จากสมการต่อไปนี้ มี สามจุดหนึ่ง กับ สามจุดสอง นะคะ ดูทีละข้อ สามจุดหนึ่ง n factorial ส่วนด้วย n ลบสอง ทั้งหมด factorial เท่ากับ เจ็ดสิบสอง อย่างแรกนะคะ ครั้งก่อนหน้านู้นคุณครูบอกว่าอย่างแรกที่ต้องทำคือ ตัด factorial ออกก่อน เราก็กระจายตัวบนเลย n ต่อไปก็เป็น n ลบหนึ่ง ต่อไปก็เป็น n ลบสอง หลังจากนั้นตัด factorial ออกนะคะ มันก็จะได้ n คูณ n ลบหนึ่ง เท่ากับ เจ็ดสิบสอง บังเอิญว่า เก้า คูณ แปด เท่ากับ เจ็ดสิบสอง เพราะฉะนั้น n คือ เก้า ตรงนี้งงไหม ทำไม n ได้ เก้า เพราะว่า n คูณกับ n ลบหนึ่ง เท่ากับ เจ็ดสิบสอง แต่ เก้า คูณ แปด ได้เท่าไหร่ เจ็ดสิบสอง เพราะฉะนั้น n คือ เก้า เก้า ลบหนึ่ง ก็เหลือ แปด นะคะ n มันเลยได้ เก้า นะคะ ข้อนี้ อ่ะ สามจุดสอง บ้าง n บวกหนึ่ง factorial ส่วนด้วย n ลบหนึ่ง factorial เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ อย่างแรกที่ต้องทำเลย ต้องทำอะไรก่อน กระจายแล้วตัด factorial ออกไปนะคะ n บวกหนึ่ง ลดลงทีละหนึ่งนะ ก็เป็น n แล้วก็ n ลบหนึ่ง factorial หลังจากนั้นทำยังไงลูก ตัด n ลบหนึ่ง factorial ออก มันก็จะเหลือ n บวกหนึ่ง แล้วก็ n นะคะ สี่ร้อยยี่สิบ มันเกิดจาก ยี่สิบเอ็ด คูณ ยี่สิบ เพราะฉะนั้น n เราคือ ยี่สิบ ค่ะ โอเค ข้อนี้ตอบ n เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ วันนี้ เรื่องนี้ถือว่าเป็นการทบทวนก่อนที่เราจะขึ้นเรื่องต่อไปนะคะ งานวันนี้ที่ต้องทำคือ ทำเขียนใบงานเรื่อง factorial เนี่ยข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนี่ย เขียนที่ครูแสดงวิธีทำเรียบร้อยแล้วนะคะเขียนแล้วส่งอย่าลืม ใส่วันที่ให้เรียบร้อยนะคะเขียนชื่อใส่วันที่ให้เรียบร้อยขีดเส้นใต้แล้วก็ส่งนะคะเพื่อเช็คเป็นงานเป็นคะแนนของเรานะ ส่วนการส่ง ชื่อชั้นเลขที่ใน Google Form มันเป็นการเช็คชื่อนะคะใครที่ยังไม่ได้ส่งก็ส่งซะนะคะอย่าลืมส่งด้วย นะคะแล้วเจอกันใหม่ใน ครั้งต่อไปนะคะแล้วก็ ทำงานส่งด้วยนะคะเพื่อเป็นคะแนนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ